สวัสดีครับพบกับผมเกื้อ ฟัลเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับขอต้อนรับเพื่อนเข้าสู่รายการฟันเก่าเล่าอันดับนะครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าศึกบุนเดสลีกานั้นนะครับคือเวทีที่ให้โอกาสแข้งดาวรุ่งอายุน้อยได้โชว์พรสวรรค์ในเกมลูกหนังระดับโลกนะครับนั่นทำให้เรานะครับได้เห็นรายชื่อนักเตะเยาวชนมากมายนะครับที่สามารถมีชื่ออยู่ในลิสต์ผู้ทำประตูและแน่นอนครับว่าวันนี้อันดับที่ผมจะนำมาเล่านั่นก็คือ 10 แข้งดาวรุ่งอายุน้อยที่ซัดประตูได้ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อ ฟัลเกาก่อนละกัน 10 คนนี้จะมีใครบ้างอายุจะน้อยขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ อันดับที่ 10 นะครับมาร์คอันเดรครุสคาสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สำหรับพี่ครุสคานั้นนะครับต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยคือนักเตะที่ติดท็อป 10 อายุน้อยที่สุดของดอร์ทมุนด์อีกด้วยนะครับโดยพี่แกนะครับค้าแข่งกับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2009 นะครับยิงไปทั้งหมด 2 ประตูลงเล่น 107 นัดโดยประตูแรกที่พี่แกยิงไปนะครับต้องย้อนไปฤดูกาล 2004 ถึง 2005 นะครับซึ่งนัดนั้นนะครับเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลโดยเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมฮันซ่ารอสต็อกนะครับและพี่แกก็ยิงไป 1 ประตูนะครับซึ่งเป็นประตูแรกของพี่แกอีกด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับก็ช่วยทีมเอาชนะไปด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 นะครับและตอนนั้นนะครับอายุของพี่แกก็คือ 17 ปี 10 เดือน 22 วันครับผม อันดับที่ 9 นะครับ Fiete Arp สโมสรฮัมบูร์กสำหรับพี่อาร์ฟนั้นนะครับพี่แกเนี่ยเกิดในวันที่ 6 มกราคมปี 2000 นะครับทำให้พี่แกเนี่ยกลายเป็นนักเตะคนแรกนะครับที่เกิดในสหัสวรรษใหม่และทำประตูได้ในศึกบุนเดสลีกาซึ่งสถิตินี้นะครับก็ไม่สามารถถูกทำลายได้ซะด้วยนะครับโดยพี่อาร์ฟนั้นนะครับแกโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นมาตั้งแต่ในทีมเยาวชนของทั้งระดับสโมสรและทีมชาตินะครับและพี่อาร์ฟเองนะครับแกก็สามารถยิงประตูแรกในสีเสื้อฮัมบูร์กได้สำเร็จโดยเกิดขึ้นในเกมที่พบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเมื่อปี 2017 นะครับตอนนั้นนะครับเป็นฝ่ายฮัมบูร์กที่พ่ายแพ้ต่อแฮร์ธ่าไปด้วยผลสกอร์ 1 ประตูต่อ 2 และอายุของพี่อัพตอนนั้นนะครับก็คือ 17 ปี 9 เดือน 22 วันครับผม อันดับที่ 8 นะครับ Kai Havertz สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนสำหรับพี่ฮาแวร์ตนั้นนะครับเมื่อปี 2016 เนี่ยพี่แกเนี่ยได้จารึกสถิติเป็นนักเตะของเลเวอร์คูเซนที่อายุน้อยที่สุดไปแล้วนะครับแต่ในปี 2017 นั้นนะครับพี่แกเนี่ยก็สร้างชื่ออีกครั้งนะครับด้วยการซัดประตูแรกให้กับเลเวอร์คูเซนตีเสมอกับโบบวกเป็น 3-3 นะครับโดยอายุในตอนนั้นของพี่แกคือ 17 ปี 9 เดือน 22 วันนะครับยังไม่พอนะครับในปี 2019 เนี่ยพี่ฮาแวร์ตเนี่ยยังทำลายสถิติของ Timo Werner ในเพื่อนร่วมทีมชาติเยอรมันด้วยการลงเล่นนัดที่ 100 ของตัวเองในเกมที่พบกับโคโรนนะครับจนกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในบุนเดสลีกาที่ลงเล่นครบ 100 นัดอีกด้วยนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากนะครับสำหรับ Kai Havertz นะฮะ อันดับที่ 7 นะครับ Ibrahim Tanko สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สำหรับพี่ทังโก้นั้นนะครับต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยคือเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามเป็นอันดับที่ 2 ของดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็อันดับที่ 4 ของบุนเดสลีกาอีกด้วยนะครับโดยประตูแรกของพี่แกนั้นนะครับเกิดขึ้นในปี 1995 นะครับซึ่งนัดนั้นเนี่ยเป็นนัดสำคัญของดอร์ทมุนด์เลยนะครับโดยเป็นเกมที่พบกับไบเออร์เออร์ดิงเกนนะครับและพี่ทังโก้นั้นนะครับแกเนี่ยก็เป็นคนซัดประตูให้กับทีมเสือเหลืองนะครับซึ่งเป็นประตูแรกของพี่แกนะครับทำให้ทัพเสือเหลืองนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์3-1นะครับและก็สามารถคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกมาครองได้สำเร็จอีกด้วยนะครับส่วนอายุของพี่ทังโก้ตอนนั้นนะครับก็คือ 17 ปี 8 เดือน 7 วันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพี่ทังโก้เนี่ยแกก็ย้ายไปอยู่กับทีมไฟบวกนะครับก่อนที่จะแขวนสตั๊ดในวัยเพียง 30 ปีเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานครับผม อันดับที่ 6 นะครับ Lars Ricken สโมสรบูรุเซียดอร์ทมุนด์สำหรับพี่ลิเคนนั้นนะครับต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับทีมดอร์ทมุนด์ในเดือนมีนาคมปี 1994 ในเกมยูฟ่าคัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่พบกับอินเตอร์มิลานและหลังจากนั้นนะครับ1สัปดาห์ต่อมาเนี่ยพี่แกก็ได้ลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกนะครับและก็สามารถซัดประตูแรกให้กับตัวเองได้ในอีก 3 วันหลังจากนั้นโดยเกิดขึ้นในเกมพบกับดุยบวกและยังพาทัพเสือเหลืองนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์2-1 อีกด้วยนะครับส่วนอายุของพี่แกในตอนนั้นนะครับก็คือ 17 ปี 8 เดือน 1 วัน ยังไม่พอนะครับพี่แกเนี่ยยังสามารถคว้าแชมป์ลีกกับดอร์ทมุนด์ได้ในปีถัดมาซึ่งเป็น1ใน 3 สมัยที่พี่แกทำได้กับทีมเสือเหลืองอีกด้วยนะครับและยังสามารถยิงประตูสุดสวยนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศในฤดูกาล 1996-1997 ที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเอาชนะยูเวนตุสไปด้วยผลสกอร์3-1 อีกด้วยนะครับสุดท้ายดอร์ทมุนด์ก็สามารถคว้าแชมป์มาได้สำเร็จนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับ Christian Pulisic สโมสรบูรุเซียดอร์ทมุนด์สำหรับพี่พูลิซิกนั้นนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือนักเตะดาวรุ่งอเมริกันแห่งยุคปัจจุบันที่เข้ามาปูเส้นทางการค้าแข้งในบุนเดสลีกาให้กับดาวรุ่งพรสวรรค์ชาวอเมริกันรุ่นหลังหลายคนเลยนะครับและประตูแรกสำหรับพี่พูลิซิกนั้นนะครับก็เกิดขึ้นในปี 2016 ซึ่งเป็นเกมที่เสือเหลืองเนี่ยต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัมบูร์กนะครับโดยอายุของพี่พูลิซิกตอนนั้นนะครับก็คือ 17 ปี 6 เดือน 30 วัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่แกเนี่ยยังได้รับรางวัลนักเตะอเมริกันยอดเยี่ยมแห่งปีถึง 2 สมัยอีกด้วยนะครับโดยพี่ปูริสิตนั้นนะครับพี่แกเนี่ยยิงกับดอร์ทมุนด์ไป 19 ประตูเลยครับลงเล่น 127 นัดและในปี 2019 นั้นนะครับพี่แกเนี่ยก็ได้ย้ายมาร่วมทัพทีมสิงห์บลูในพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันดับที่ 4 นะครับ Timo Werner สโมสรสตุตการ์ดสำหรับพี่แวร์เนอร์นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าก่อนที่แกจะมาเป็นดาวยิงแห่งไลป์ซิกเนี่ยพี่แกเนี่ยเริ่มฉายแววมาตั้งแต่ตอนเล่นกับสตุตการ์ดแล้วนะครับโดยพี่แวร์เนอร์นั้นนะครับแกเนี่ยเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของประวัติศาสตร์สโมสรอีกด้วยนะครับและก็สามารถทำประตูแรกให้กับตัวเองโดยมาจากลูกโหม่งตีเสมอแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อปี 2013 นะครับและจบเกมนะครับสตุตการ์ดก็ทำได้เพียงเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตไป1-1นะครับส่วนอายุของพี่แวร์เนอร์ในตอนนั้นนะครับก็คือ 17 ปี 6 เดือน 16 วันครับผม อันดับที่ 3 นะครับ Julian Draxler สโมสรชาลเก้ 04สำหรับพี่แดกเลอร์นั้นนะครับต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยเติบโตมาจากการเป็นแฟนบอลตัวยงของทีมชาลเก้นะครับจนในที่สุดนะครับก็สามารถขึ้นมาเป็นนักเตะของทีมได้นะครับและพี่แกนะครับยังกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกโดยเกิดขึ้นในปี 2011 และในปีเดียวกันนี้เองนะครับพี่แกเนี่ยก็สามารถยิงประตูแรกได้สำเร็จนะครับโดยเกิดขึ้นในศึก DFB Pokal นะครับเป็นการพบกับนูเรมเบิร์กนะครับซึ่งพี่แกเนี่ยเป็นคนยิงประตูชัยนะครับในนาทีสุดท้ายของเกมอีกด้วยนะครับสุดท้ายนะครับจบเกมนะครับเป็นฝ่ายชาลเก้เอาชนะนูเรมเบิร์กไปด้วยผลสกอร์3-2นะครับและก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จส่วนอายุของพี่แดกเลอร์ในตอนนั้นนะครับก็คือ 17 ปี 6 เดือน 12 วันครับผม อันดับที่2นะครับ Nuri Sahin สโมสรบูรุเซียดอร์ทมุนด์สำหรับพี่ซาฮินนั้นนะครับต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ไว้ตั้งแต่ตอนอายุ 16 ปีแล้วนะครับด้วยการเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดตลอดกาลที่ได้ลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเมื่อปี 2005 ซึ่งเป็นสถิติที่ปัจจุบันนี้ไม่มีใครมาทำลายลงได้นะครับและในปีเดียวกันนั่นเองนะครับพี่ซาฮินเนี่ยแกก็ได้จารึกประวัติศาสตร์ไว้อีกครั้งนะครับด้วยการยิงประตูแรกและเป็นประตูชัยนะครับช่วยทีมบูรุเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะนูเรมเบิร์กไปด้วยผลสกอร์2-1นะครับโดยอายุในตอนนั้นของพี่ซาฮินนะครับนั่นก็คือ 17 ปี 2 เดือน 21 วันครับผม และก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเรากันแล้วนะครับนั่นก็คือ Florian Wirtz สโมสรเลเวอร์คูเซ่นสำหรับเจ้าหนูเวิร์ดนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะครับโดยเจ้าหนูเวิร์ดนั้นนะครับเพิ่งย้ายมาร่วมทัพเลเวอร์คูเซ่นชุด U17 เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2020 และได้รับโอกาสนะครับลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาไปแล้ว 4 นัด และยังสามารถทำประตูแรกให้กับทีมเลเวอร์คูเซ่นในนัดที่แพ้ไบเยิร์นมิวนิกไป 2-4 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนปี 2020 ที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับโดยผู้รักษาประตูที่โดน Florian Wirtz ยิงไปนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือผู้รักษาประตูระดับโลกอย่างมานูเอล นอยเออร์นั่นเองนะครับส่วนอายุของ Florian Wirtz นั้นนะครับก็คือ 17 ปี 1 เดือน 3 วันโอ้โหต้องบอกเลยว่าทำลายทุกสถิติของทุกคนไปเลยนะครับเราก็มาดูกันว่าเจ้าหนู Florian Wirtz นั้นจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะท็อปอย่างรุ่นพี่ได้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 แข้งดาวรุ่งอายุน้อยที่ซัดประตูได้ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละคนโอ้โหสุดจริงๆครับและเพื่อนๆนะครับชอบคนไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับเราก็มาดูกันว่าในอนาคตจะมีใครมาทำลายสถิติลงได้หรือเปล่านะครับและก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าผมพูดผิดหรือให้ข้อมูลผิดยังไงนะครับก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเก่าด้วยนะครับและวันนี้นะครับผมเกื้อฟันเก่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับผม
ไอ้เกลือช่วงนี้กูว่างอ่ะมาช่วยทำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟันเก่า
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึกมีทั้งบล็อกเฮฮาแถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป Subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟันเก่าถ้าใครชอบก็ไป Subscribe กัน
บอกหน่อยรู้อยู่